ยังไงจ๊ะเออสิบสองบาทว่ะ แล้วขอคูณคูณสามแล้วจังหวะนี้โตแพงมาเต็มจอนี่ไงสองร้อยยี่สิบสองบาทเอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทเออโอ้โหลืมผ่านไปหมดแล้วสิอะไรอ่ะ เจโลก็กราบสวีดัสสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อรามยานอกโลกกันนะครับวันนี้มาอยู่ผมแคสเตอร์เกมเมอร์นะจ๊ะก็วันนี้มาอยู่เกมสมบัตินางเงือกนะจ๊ะก็เป็นเกมจากค่าย พี จี กันเด้อคุณดูก็มารุยกันเลยดีกว่ามา เปิดมาก็เข้ามาเลยเอ้ย โอเคเปิดมาก็มากับทุนห้าร้อยบาทนะคุณดูก็ดูตารางการจ่ายก่อนเลยดีกว่า ตารางการจ่ายก็ตามนะคุณดูนี่ก็คือไว้กับ scatter ป่ะเออตัวแพงสุดก็จะเป็นไอ้ไข่มุกก้อนโตนี่แหละเนาะเออ ลองลงมาก็น่าจะเป็นหีบสมบัติแล้วก็หายสมบัติเออ หีบแล้วก็หาย <laughs> ตัวถูกสุดจะเป็นเจนะคุณดูเออตารางการจ่ายก็ไม่มีอะไรมากนะนี่คือสลากไว้ เหนียวพิเศษเหนียวหนึบเหนียวหนึบเหนียวด้วยโอ้โห มา นี่คือตัวคูณ มาอันนี้ก็ถูกกับผิดนะคุณดูไม่มีละมากมารุยกันเลยดีกว่ามา สัตว์ไปไปเกมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะจริงฟีเจอร์แบบมันก็ลืมไปแล้วมา ต้องลองกันดูกันอะเปิดมาก็มากระทุนห้าร้อยก็ bet ห้าไปก่อนเลยแล้วกันสักสามสิบหมุนจัดไปไหลไปรุยไป นักศึกษา เปิดมาดอกแรกยังไง ดอกแรกไว้ลงได้ไหมไม่ได้ ดอกสองดอกสองต่อได้แล้วเลยจริง ดอกสองก็ได้นี่ไงมาดิเออ ไหลไปลุยไปพี่จ๋า ถ้ามาคือไซด้านะจริงเออใช่ปะ มาดิ อุ้ยมา ไหลไปลุยไป อือหือนี่ยังได้อยู่วะ อุ้ยคอมโบตัวถูกไว้เฮียตัวแพงกูต้องมาหน่อยแหละยี่สิบสองบาทอ่ะอุ้ยหายกูมาก่อนว่ะเช็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทสวยๆเว้ยตัวแพงจริงอ่ะนี่ ใจหนักอยู่มาเด็ดตัวแพงเนี่ยคูณหาไปสามร้อยสิบสวยๆ โอ้โหบอกเลยว่าดอกนี้โคตรเกิด เชดเงินรางวัล super mega แค่เปิดเกมมาสี่ร้อยแปดสิบสามบาท สวยๆว่ะคนดู โอ้โหเปิดมาดอกแรกคือเกิดเห็นแล้วเห็นไว้ตั้งนานแล้ว ไอ้ไว้แม่งดีจริงว่ะเฮียฟีเจอร์แม่งโคตรดีอ่ะเหนียวหนึบด้วยเออลงตัวเดียวคือได้ทั้งเกมอ่ะจริง โอ้โห ลงตัวเดียวคือได้ทั้งเกมอ่ะโอ้โหแล้วมันมีตลอดด้วยเหรอโอ้โห เป็นก็เกมสิโอ้ยตัวเพลง เสียดายจังเสียดายว่ะเอ้ยใครบอกกูมาว่ะเฮ้ย ตัวแพงนั่นน่ะแพงสุดเลยนะนะมาดิเออแต่แพงกูได้เยอะจังวะนะเฮ้ย อะไรครับเนี่ยคุณดูยังไงจ๊ะโอ้โหคูณสามหนึ่งบาทสองบาทมาเต็มเลยพี่ ใส่อะไรมันจะขนาดนั้นมาเออขอตัวแพงหน่อยได้ไหม เอออยากได้ตัวแพง scatter ก็มาตัวเดียวคือมันจะลงยากกว่าไหม scatter อะจริงแต่มันจะมีสามตัวก็คือจะลงยากไหมกับฟีเจอร์แบบเนี้ย ครึ่งกลางๆเลยเกินจริง <laughs> เต็มก็ไม่เต็ม เจ้ามันนี้ยังไงจ๋าเอ้ยมาสามบาทมาเช็ด ธรรมดาไหลไปเลยพี่จ๋าเออ สี่บาทเองเหรอ จะได้เยอะขึ้นไปไหมมา อื ตัวใส่ได้อยู่มาไหลต่อไหลไปลุยไปพี่จ๋า เปิดโบอะไรนี้มันต้องไหลเร็วๆหรือเปล่าวะจริง มันไม่มันเลยว่ะเนาะจริงมั้ยคุณดูโอ้โห เสร็จไหลไปลุยไปพี่จ๋าดอกเล็กไม่เป็นไรดอกสองใบได้เกิดเลยชิบหาย โอ้โหอะไรอ่ะใส่มาน่ะอือ ใส่ก็ได้พี่สายมันจะจริงเหรอจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ หืม จะมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เด้อ โอ้โหมาดิ นี่ไงขอตัวแพงก่อน อุ้ยแล้วมาเต็มจอยังไงจ๊ะเออสิบสองบาทว่ะ แล้วขอคูณคูณสามแล้วจังหวะนี้ตัวแพงมาเต็มจอนี่ไงสองร้อยยี่สิบสองบาทเอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทเออโอ้โหพันไปหมดแล้วพี่อะไรอ่ะ มาคูณห้าจังหวะนี้คือต้องได้หน่อยแล้วตัวแพงอ่ะจริง หลายดีขนาดนี้ตัวแพงไม่มาคือไม่รู้จะพูดอะไรละจริง หายสมบัติก็ได้ไม่ดันขายไม่ได้หีบเลยโอ้โหสองร้อยสิบเอ็ดบาทรางวัลเอ้ยเงินรางวัล super mega นะคุณดูก็ถือว่าใช้ได้นะจริงกับเงินขนาดนี้อ่ะเออ ใช้ได้แล้วมาขนาดนี้ก็คุ้มแล้วจริง อยากได้ตัวแพงอ่ะจริงอยากได้ตัวแพงจัดเลย ตัวแพงลงยากขึ้นมาเลยไอ้อะไรว่าไข่มุกอ่ะเออ มันได้ยากเกิน scatter ลงหรือเปล่าลงคือเวอร์มา ลงคือดีเลยแม่งไม่ลง ลงยากที่หา scatter นะแม่งจริงเป็นอะไรที่ลงโคตรยากแม่งทุกเกมเลย จริง แต่ลงทีก็จ่ายนะที่ผมเล่นมาเออมาเต็มจอโอ้โหสวยๆว่ะเชดโอ้โห scatter คือต้องมาหน่อยแล้วแหละพี่ชายจริง มาเปล่า ขนาดนี้แล้วไม่มาคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริง ยังมีหวังอยู่ มาดูก็จะให้ความหวังแล้วก็จากไปหรือเปล่าคุณดู จะลงไม่ลงจะลงดีๆหรือจะลงด้วยน้ำตาอืมมันยังไม่ลงว่ะ ยังมีหวังอยู่นะคุณดูเต็มจอไปโอ้โหบอกเลยว่าดอกนี้ไหลไปลุยไปพี่จ๋า ไหลยาวๆแบบนี้ก็เลยก็ได้จริงเฮียเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้เต็มจอคิดดูดิ โอ้โหยังไม่ลงอยู่ดี มันยังไม่มาอยู่ดีคุณดู โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยน้องๆมาขอหน่อยได้ไหม กูรอลุ้น scatter อย่างเดียวเลยมา ดูทรงน่าจะไม่มีหวังพี่ แต่ละทีก็เริ่มน้อยลง มันก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆเลยอะไรอะปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกเลยอะไรอะปลาไหลอะเออ สามร้อยสิบแปดบาทอ่ะถือว่าใช้ได้อยู่กับ free game ไม่ลงนะคุณดูแต่ free game ไม่ลง มันลงยากที่ผ่านเลยงั้นก็คลิปนี้ก็เราหมดเวลากันแล้วนะคุณดูก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมแล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย